ทักทายสบายดี สวัสดีครับ ตอนนี้ ที่ดาดฟ้านะครับ สุขุมวิท เจ็ดสิบเจ็ด ครับผม ทักทายสบายดี สวัสดีวันสงกรานต์ครับ วันนี้ผมก็สิ อ่า เฮ็ดเวียกนะครับ มาจาก มาจากบ้านแล้วนะครับ มาฮอดกรุงเทพแล้วก็วันสงกรานต์มื้อแรก ผมสิพาเบิ่งบรรยากาศ อ่า ของถนนสุขุมวิทนะครับ เพิ่นเล่นสงกรานต์กัน เพิ่นเล่นสงกรานต์กันจั่งใดนะครับ ก็สิอยู่หน้าบ้านไผหน้าบ้านมันนะครับ อันอยู่หน้าบ้านผมนี่ก็สิเป็นลูกน้องก็สิเล่นอยู่ข้างล่าง ให้ไปเล่นสงกรานต์ไปพร้อมนะครับผม เฮ็ดงานไปพร้อม วันนี้ก็ถือว่าแบบเป็นมื้อปล่อยนะครับ ก็ ก็ให้เพิ่น ให้เพิ่นม่วนกันนะครับ แล้วก็เวลามีงานก็เอิ้นเพิ่นไปเฮ็ดนะครับ อัน อันฝั่งร้านนวดนะครับ ฝั่งร้านอาหารนี่ก็มีลูกค้าเข้าเรื่อยเรื่อยนะครับ สะพานอ่อนนุชวันแรก ปีนี้ถือว่า ปีนี้ถือว่าบ่คึกคักนะครับ ก็สิมีอยู่นู้นตรงหน้าบิ๊กซีบ้างนะครับ ห่างๆนะครับ อ่า สมัยสิบปีที่แล้วนะครับ กินเฟื่องฟูเนาะ ก็ริมถนนเนี่ย เพิ่นสิเอา อ่า โต๊ะมาครับ แล้วก็มีเครื่องเสียงทุกร้านครับ สิครึกครื้นมากช่วง ช่วง อ่า ปากซอยไปถึงท้ายซอยถึงศรีนครินทร์เลยนะครับ สิ สิคึกคัก วันนี้เป็นวันสงกรานต์วันแรกนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขในวันสงกรานต์นะครับ ปีใหม่ไทยขอให้ทุกคนมีความสุข ทุกผู้ทุกๆคนครับผม ส่วนผมอยู่ดาดฟ้าเหมือนเดิมนะครับ อยู่ดาดฟ้านะครับ ถ่ายบรรยากาศมาให้เบิ่งนะครับ เพื่อนๆอยู่ต่างจังหวัดนะครับ ก็สิม่วนคือกันนะครับ ที่ขอนแก่นก็จะสนุกมากๆเหมือนกันนะครับ เป็น อ่า ถนนข้าวเหนียวนะครับ ที่เป็นถนนที่ผู้คนหลั่งไหลไปเล่น เอ่อ เล่น เอ่อ เล่น เขาเอิ้นเวฟบ่ เออ ลุกขึ้นลุกลง ลุกขึ้นนั่งลง ลุกขึ้นนั่งลงเป็นคลื่นน่ะครับ เอ่อ แบบนั้นน่ะ เขาเอิ้น เออ ผมก็บ่แน่ใจคือกันนะครับ ขนาดบ้านเจ้าของเนาะ ถนน สุขุมวิท วันนี้ เป็นของคนกรุงเทพนะครับ ถนนโล่ง เพราะว่าผู้คนกลับต่างจังหวัดกันครับผม บ่รู้ว่าผมปล่อยไปนี่สิได้บ่น้อ บ่ มีเสียงดนตรีเสียงเพลง <laughs> เอาลองเบิ่งนะครับ ผมก็บ่แน่ใจว่าวันสงกรานต์เนาะ เสียงเพลงคึกคัก มีความสุขสนุกสนานกันทุกๆคนครับผม สวัสดีวันสงกรานต์ครับ ผู้ใดเดินทางกลับบ้านอยู่ตอนนี้ก็ขอให้เดินทางกลับบ้านด้วยความปลอดภัยนะครับ เดินทางปลอดภัยในทุกเส้นทางนะครับผม ขอให้ทุกคนมีความสุข ทุกๆผู้ทุกๆคนขอให้มีความสุขนะครับ เรามาดูบรรยากาศ การเล่นสงกรานต์ของอ่อนนุชกันนะครับ โอ้ ลูกน้องผมเป็นเสียงดังขนาดเลย เห็นสี่ห้าคนผ่านมาคนเป็นสิบวะ <laughs> ครับ ก็สิ เพิ่นสิเล่นกันช่วงเช้าอะ สิแดดจ้านะครับ แดดจัดแรงก็ เล่นกันบ่ได้นะครับ เพิ่นสิมาเล่นกันช่วงบ่ายบ่ายนะครับ ก็สิเล่น บางบางกัน มื้อนี้บางบางกัน บ่รู้มื้ออื่นสิเป็นจั่งใดเนาะ เพราะว่า แต่ว่าสีลมเล่นแต่เมื่อวานแล้วนะครับ สีลมเอาบ่อยู่เลยเมื่อวาน อ่า ผู้คนเริ่ม นักท่องเที่ยวเริ่ม แล้วก็ ก็เลยเล่นกันยาวเลยสีลมนะครับ เมื่อวานเริ่มก่อนหมู่เลยครับ ที่เบิ่งจากหมู่เว้าให้ฟังแล้วก็เบิ่งจากข่าวนะครับ วันนี้วันสงกรานต์ ขอให้ทุกคนมีความสุข ในวันสงกรานต์ครับผม ความทุกข์โยนทิ้งไป ให้มีแต่ความสุขทุกๆผู้ทุกคนครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสุจิตคนมีฝันครับ นี่ก็สิเป็นบรรยากาศของสงกรานต์สุขุมวิท เจ็ดสิบเจ็ด เนาะครับ สงกรานต์ของเมืองไทยเรา การเล่นสงกรานต์ของสุขุมวิท เจ็ดสิบเจ็ด นะครับผม แยกอ่อนนุชครับ ตอนนี้ถนนของกรุงเทพนะครับ ครับ ทักทายกันวันนี้จิตแจ่มใสเนาะ เออ พ้อกันใหม่ครับมื้ออื่น มื้อนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ โอ้ย บ่ได้นี่ สวัสดีบ่เห็นหน้าบ่ได้ เอาใหม่ สตาร์ตใหม่ สวัสดีครับ